สวัสดีครับวันนี้ผม GOFFRE วันนี้ วันนี้ผมจะมาตัดต่อ After Effects ขั้นพื้นฐาน ซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่ตัดต่อได้ดี แต่ข้อเสียก็คือมันตัดต่อแบบยาวไม่ได้ ซึ่งเราจะอธิบายไม่ได้แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ เพราะผมได้ใช้ สองพันยี่สิบ เราก็คลิกเข้าไป โอเค เราคลิกได้หน้าตาแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็การรอสักครู่ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันเข้าเสร็จแล้วนะครับ โอเค มันเข้าหน้าตาได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมัน อันนี้ก็คืองานโปรเจกต์นะครับ อย่าไปใส่ใจ ถ้างั้นทุกคนอยากจะเล่นวิดีโอพวกวิดีโอใช่ไหมครับ อันส่วนนี้ก็คือโปรเจกต์ที่เราทำและนี่ก็คือสร้างโปรเจกต์แนะนำนะครับ จะทำตามแบบผมก็ได้ครับ หรือจะเอาแบบไหนก็ได้ แล้วแต่คุณถนัดนะครับ อย่าไปยุ่งพวกนี้เลย มึงอย่ายุ่งไอ้สัส มึงอย่ายุ่ง ถ้าจะปรับตามแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะมัน อันนี้มันก็ลื่นอยู่แล้ว ช่างมันเถอะ กดเข้าไป อ่า มันก็ได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหม มันมืด มันดูมันมืดอ่ะ อ่ะ ผมจะมาอธิบาย เลยนะครับ เอ่อ ทุกคนอยากจะได้ภาพใช่ไหมครับ ผมไม่แนะนำให้ตัดต่อวิดีโอแบบยูทูบเบอร์นะครับ ผม แนะนำให้ตัดต่อแบบ edit แบบพวกสั้นๆอ่ะ short video อ่ะ เออ แม่งถ้ามึงตัดยาวๆนี่กูว่ามึง กูว่าไม่รอดแล้วล่ะ เครื่องไม่รอดแล้วล่ะเนี่ย มันก็จะได้มาแบบนี้แล้ว
Thank you teacher. อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแก้วติดทำ
ไหมได้แล้ว
Thank you teacher. อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแก้วติดทำไงดีทุบแม่งนี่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 
เนี่ยแต่ผมอยากให้ไอ้นี่มันมาถึงเลขเลขหกนะครับ เนี่ยหกหกตรงนี้เนี่ย ไปที่มันทำการ โอ้ย อะไร เอาเอาเอาโอเค เมื่อมันหน้าต่างแบบนี้มันไม่มีแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาทำการที่ Windows เนี่ยครับ อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยกดเข้าไป ปึ๊บ เนี่ยแบบนี้ มันจะยังไม่เป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ เนี่ยเนี่ย ปกติมันจะตัดอย่างนี้ใช่ไหมหาแนะนำแถม เนี่ยเนี่ย กดนี่เข้าไปด้วย ก็ กดนี่เข้าไป มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ซึ่งผมต้องการให้มันอยู่เลขหก เอ หกวิน่ะ เราก็แค่ลากมาแบบนี้ ที่จริงมันตัดรวดเร็วได้แหละ แต่ผมไม่รู้วิธีไง เออ อย่าใส่ใจเลยผม อ่ะ เนี่ย มันก็เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ลบนี่เลยนะครับ ลบเลย อ่า ลบไปเลย
Thank you teacher. อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแก้วติดทำไงดีทุบแม่งนี่นี่นี่
เนี่ย ได้แล้ว โอเค ขั้นที่สอง การขั้นพื้นฐาน พื้นฐาน นั่นก็คือ การซูม เนี่ย ซูม เข้า อันนี้คือซูมนะครับ ซูม และนี่ก็คือหมุน หมุน ส่วนนี้ก็คือตัวเอ ทำให้จางหายไป แต่ถ้าคุณอยากทำให้มันเป็นแอนิเมชันแบบ เคลื่อนไหวแบบปุ๊บพับปุ๊บพับนี่เออเดี๋ยวผมแนะนำ ไอ้ก็คือพวกไอ้เคลื่อนซ้ายขวาลงล่างลงล่าง ส่วนตัวนี้ก็คือ เนี่ยคุณสังเกตที่มันจะอยู่จุดตรงนี้ตรงเดียว ถ้าเวลาคุณหมุนมันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้ เนี่ย โอเค เอาเข้าช่วงเดิมต่อ ซึ่งคุณอยากจะให้มันเป็นแอนิเมชันแบบซูมเข้าซูมออกปั๊บ
Thank you teacher. อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแก้วติด
อ่า ไหมมันก็จะได้แล้วใช่ไหมเนี่ย มันจะดูมันจะ ได้แล้ว
Thank you teacher. อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เนี่ยได้และ มันดูยังไงมันไม่ค่อย smooth อ่ะ อยากจะให้ซูมมัน smooth smooth นะ เอาแบบให้มันแบบเร็วๆแบบทันใจอ่ะ นี่เลยนะครับ ปรับกราฟเข้าไป โอเค เนี่ยดูนะ
Thank you teacher. อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ปรับกราฟ
เชอ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
จะปรับแบบผมก็ได้นะ ผมไม่ได้ว่า
Thank you teacher.
เนี่ยได้แล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ย
สมมุติแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้ปรับอันนี้เป็นตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าคุณปรับแบบนี้มันจะชัดมาก แต่ข้อเสียก็คือเครื่องคุณไหวไหมครับ
Thank you teacher.
เครื่องมึงรวยพอมึงก็ไหวมึงก็ไหว นะนะเห็นไหม ผมค้างไปแล้วหนึ่ง step ไปแล้วเครื่องหนึ่ง step มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ หนึ่ง step เฮียรอไปก่อน ถ้างั้นผมตัดไปตอนที่มัน reset มันแบบยังไงวะ มันเรียบร้อยไปเสร็จ โอเคมาแล้ว โอเค ผมแนะนำให้ปรับอันนี้เป็นตลอดเวลานะครับ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เนี่ย ปั๊บ ปั๊บเนี่ย อันนี้มันจะหมุน ดับเหี้ยอะไรเนี่ย
Thank you, teacher. อุ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ยแก้ว
ปั๊บ
Thank you, teacher.
เนี่ย คุณเห็นแบบนี่ใช่ไหมครับ เนี่ย แบบนี้ คือคุณอยากได้แบบพวก motion blur แบบ motion นะ เดี๋ยว เดี๋ยวพวกมึงแม่งไม่เข้าใจจริงๆ พวกมึงจะไม่เข้าใจ คุณจะไม่เข้าใจนะครับ มาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ก่อน อันนี้ขั้นพื้นฐานนะครับ เออ สำหรับมือใหม่ มือเก่ามือใหม่ก็ช่างมัน เนี่ย มันจะดู smooth สวยงามขึ้น
Thank you, teacher. อุ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ยแก้วติด
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้มันเร็วขึ้นก่อน มันจะเร็วขึ้น
Thank you, teacher. อุ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ยแก้วติด
เนี่ยเห็นไหม ได้โชว์ตัวอย่างเลยใช่ไหมใช่ไหม ตรงนี้มันจะดู smooth ขึ้น มันจะเป็นแบบละเอียดขึ้น motion blur มันละเอียดขึ้น ถ้างั้นมาขั้นพื้นฐานต่อไปเลยนะ การที่จะทำให้วิดีโออย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมาแบบให้มันเหมือนตัวนี้นะ ให้เหมือนตัวนี้ แนะนำกดเข้าไป Ctrl C แล้วก็ Ctrl V เนี่ยก็จะได้แบบนี้เลย แล้วเราก็ไอ้เหี้ยกูสอนแม่งไร้สาระชิบหายเลย
อุ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ยแก้วทำไงดีทุบแม่งนี่นี่นี่ Thank you
เนี่ยมันก็ได้มาอีกอันนึง
Teacher.
โอเค ซึ่งสงสัยการสร้าง text text มันเป็นยังไง text นะ เดี๋ยวผมจะอธิบายพวกนี้ทีหลังนะครับ แน่นอนครับ มันอยู่ในคลิปนี้แน่นอน ผมจะอธิบายให้หมดเปลือกอ่ะ text คุณแค่สร้างมา อ๋อ ลืมลืมลืมครับ ลืมโทษที ให้มาทำการคลิกตรงนี้ มันก็จะเพิ่มขึ้นมา แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่าอะไรก็ได้ ผมจะเหี้ยอะไร ยังไม่ทันพิมพ์เลย กูยังไม่ทันพิมพ์เลย <laughs> ผมยังไม่ทันพิมพ์เลย อ่ะ ผมจะพิมพ์คำว่า เนี่ย ได้แล้วใช่ไหม ปั๊บ แป๊บนึงนะ ผมขอขยายก่อน เนี่ย ก็จะได้แบบนี้แล้ว ซึ่ง เอ่อ ฟอนต์ ปกติเราจะสร้างมามันจะเป็นแบบนี้ไหม มันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้แหละครับ มันจะเป็นฟอนต์ธรรมดา แต่นี่มันเป็นฟอนต์ของผม ผมไม่ได้สร้าง ผมดาวน์โหลดเองเนี่ย ไปหาโหลดเอา ซึ่งมันจะดูธรรมดาได้เท่ๆเลย ซึ่งมันจะดูเฉยๆ อ่ะ ปล่อยให้มันดูเฉยๆ ผมอยากจะให้มันไล่เรียงแบบนี้ เนี่ย ปึ๊บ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  อืม ง่ายครับ ซึ่งเราเข้ามาตรงนี้ ตาม text เราก็ใส่ตรงนี้ animation ปั๊บ เนี่ย ถามคิดว่าทุกคนได้ยัง ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้อย่าเพิ่งใจใจเย็นก่อนให้ทุกคนมาตรงนี้ แล้วมาตรงนี้นะครับอ่าส่วนนี้ก็คืออ่าเรียงแบบครบแบบเรียงแบบจากเล็กไปใหญ่นะส่วนที่ผมกดไปมันคือจากเล็กไปใหญ่ แต่ถ้าเป็นส่วนตรงนี้ล่ะ สุ่มอันนี้แบบสุ่ม อันนี้แบบสุ่มนะเห็นไหมอันนี้แบบสุ่มอันนี้มันจะเป็นแอนิเมชันแบบสุ่มกราฟมันจะเป็นแบบแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชม เนี่ยแบบนี้ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ถามคิดว่าไอ้พวก แล้วก็นี้ด้วย ปั๊บยังไงพวกคุณก็เข้าใจอยู่ดีแหละ <laughs> ผมสอนพวกมือใหม่นะโอเคมันได้แอนิเมชันแบบนี้แล้วใช่ไหมซึ่งคุณก็อยากให้มัน smooth แบบนี้แล้วก็กดอันนี้เข้าไปมันก็จะดู smooth เห็นไหมสวยทุกคนเห็นมันสั่นตลอดเวลาแล้วก็แก้นะครับแก้โดยทำการเอ่อ แม่งกูต้องมาแก้นั่งแก้อีกแล้วจืดชื่อชิบหายเลยคลิปกู <laughs> เอาอะไรเนี่ย โอเค มันก็จะ ได้แล้วใช่ไหม เนี่ยได้ละ animation text อ่ะทุกคนถามว่าเอ่อแค่นี้วิธีการสร้างโปรเจกต์ใช่ไหมครับง่ายมากเลยง่ายมากเลยการกด Ctrl S นะครับเพื่อง่ายขนาดนี้ผมจะเอาไฟล์นี้ก็คือ S ซึ่งเราจะตั้งชื่อไฟล์ถ้าไฟล์เหมือนกันความชิบหายไว้วอดก็จะมาเหมือนกัน ผมก็จะตั้งชื่อคำว่า test ขอ test ก่อน ปั๊บถ้าคุณอยากให้งานการเซฟมันคืบหน้าคุณก็เซฟไปเรื่อยๆนะอ่าไหม มันดูแบบนี้ ซึ่งผมอยากใส่เอฟเฟกต์ให้มันเป็นเอฟเฟกต์แบบต่างๆอ่ะเป็นเอฟเฟกต์พวก sync พวกเซิงเนี่ยพวกกระตุกเนี่ยตุกจิตกระชากใจเนี่ย อ่าคุณอยากจะมีไหมให้ทุกคนนะครับทำการนี่เข้าไป คุณเห็นคุณเห็น adjustment layer ไหมแค่กดเข้าไป อ่ะทุกคนจะคิดว่าเอ้ยเอฟเฟกต์อยู่ไหนใจเย็นครับอย่ารีบร้อนใจเย็นก่อนนะครับ เอฟเฟกต์กูอยู่ไหนเอฟเฟกต์นี่ มาตรงนี้ใช่ไหมครับผมขอเอาเอฟเฟกต์อันหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาสอนทีหลังว่ามันเอฟเฟกต์มันใช้ยังไง ผมขอใช้เอฟเฟกต์นี้ก่อน ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันยังจืดชืดอยู่แล้วใช่ไหม ยังจืดชืดอยู่ใช่ไหมผมจะไม่สอน plugin ทั้งหมดผมไม่สอน ค่อยทีละสอนสอนถ้าสอนหมดตายแน่นอนตายแน่นอนครับตายแน่นอน ปั๊บ อ่ามันจะเป็นแบบนี้ เนี่ย เห็นไหม ทุกคนเห็นว่ามันจะเป็นแบบกรอบๆส่วนตรงนี้ก็คือพวกเอ่อเอาง่ายๆเดี๋ยวสไลด์เนี่ยมันจะเป็นพวกแบบนี้แบบนี้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันจะซูมซูมให้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ส่วน light แสงครับแสงร้อน ทุกคนจะเห็นว่ามันไม่มีที่อะไร ก็มันเป็นสีขาวไง อย่าร้อน อย่าร้อนครับ อย่าร้อน ส่วนตัวนี้ก็คือ blue เอ๊ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เอ๊ะ color color ตกใจกดผิดโทษ ก็มันสีขาวครับ อย่าร้อนครับ อย่าร้อน เออ สีขาว ส่วนตัวนี้ก็คือ blue เนี่ย โอเค เดี๋ยวค่อยสอนทีหลัง plugin นี้ เดี๋ยวค่อยสอนทีหลัง ทุกคนก็จะเห็นแล้ว เอฟเฟกต์มันหน้าตาเป็นอย่างนี้ อ่า เนี่ย ตัวอย่างเอฟเฟกต์เนี่ย เนี่ย เนี่ย ได้แล้วหนึ่ง เอ่อ ซึ่งทุกคนอยากจะให้แบบเขียนอะไรนะข้างนอก เอ้า เดี๋ยวเราขอย้อนหน่อย ถ้าเออ กูย้อนยังไงวะ แนะนำให้กด Ctrl Z ย้อนไป ถ้าทุกคนอยากให้แบบมันยังไงวะ เหมือน สาม ดี แบบแบบนี้เนี่ย แบบนี้เนี่ย เออ ง่ายๆครับ คุณแค่ก๊อปอีกอันหนึ่งมา ก๊อปอีกหนึ่งมาครับ และเราแค่ใช้นี้เข้าไป โอเค ไปถึง ซึ่งเอาจะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นพื้นฐาน ผมจะมาสอนใช้ความเร็วแบบนี้ ของกล้อง เนี่ย คาเมล่า อ่า คาเมล่า กดเข้าไป มันยังดูหน้าตาเฉยๆใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นพวกซูม ซูมเข้าไป เอ๊ะ แต่เอ๊ะ ทำไมมันซูมผิดผิดปกตินะ ถ้าปกติไอ้ซูมเข้ามันจะเป็นซูมแบบมีเหตุผลเออ ซูมแบบมีเหตุผล แต่นี่มันซูมแบบไม่มีเหตุผล มันซูมแบบขยายใหญ่ขยายเล็กเฉยๆนะ โอเค ผมแนะนำนะ ให้ปรับไปที่ transform โอเค ส่วนตัวนี้ อันนี้ผมอาจจะสอนยาวนิดนึง ตรงนี้ เห็นไหมครับ การซูมก็จะมีเหตุผลขึ้น กูไม่รู้มันจะเรียกยังไง แต่มันต้องเรียกว่ามีเหตุผลนะ โคตรนาน เออ ผมลืมบอกไป ไอ้เขียวๆตรงนี้ก็คืออะไรครับ เอาง่ายๆเลยครับ มันคือโหลด มันทำให้ frame rate มันไปได้ดีขึ้น โหลด โหลด frame rate ให้มันดีขึ้นเห็นไหม มันก็จะซูมแบบมีเหตุผล ทุกคนอาจจะสงสัยว่ากราฟ อ่า คุณเห็นอยากจะปรับกราฟอิสระ เฮ้ย กราฟนี้กูไม่ถูกใจว่ะ เฮ้ย กราฟนี้มัน มันไม่ มันไม่อิสระสำหรับผมว่ะ ยังไงวะ ไปกด X Y Z มันก็จะมาแบบนี้ ซึ่งตามระเบียบเนี่ย อ่า อ่า ได้แล้วไหม มันก็จะสวย smooth เราก็จะถอยมาอีกครั้งหนึ่ง ถอย ผมจะถอยนะครับ ถอยเหี้ยอะไรเนี่ย ถอยนะครับ เราก็จะถอยขึ้นมา
Baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you,
ครับ อ้าวเชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลอ้าวเครื่องกูไปแล้วอ้าวชิบหายเครื่องโอ้ย กรุณารอสักครู่ผมจะตัดไปตอนที่มันหายลื่นโอเคแล้วก็ได้พวกเอฟเฟกต์นี้แล้วใช่ไหม ไอ้ที่ผมสอนไปเมื่อกี้ใช่ไหมทุกคนจำได้แล้วใช่ไหมผมเพิ่ง เมื่อกี้ มันค้างแล้วผมก็อยากให้มันออกแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ผมลืม save โอเคเรามาสอนเรื่องเอาเดี๋ยวกดย้อนย้อนไปนึงย้อนไปเราจะมาทำคือโหมดอะไรวะซึ่งโหมดพวกนี้ผมไม่รู้อะไรเลยนะ ผมผมก็ไม่ค่อยรู้โหมดนี้เท่าไหร่ผมต้องไปศึกษาเยอะเลยอย่าเพิ่งยุ่งกับโหมดพวกนี้เลยเรามายุ่งกับโหมดพวกนี้ดีกว่า text ผมลองไปแล้วนะส่วนนี้คืออะไร background ครับอย่าร้อน คุณเห็นนี่จะเป็นสีดำแล้วใช่ไหมแองเต็ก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 มาแต่ยี่อะไรนะ โอเค ปรับเข้าร่องรอยสักที โอเคคุณจะเห็นว่ามันเป็นเป็นพื้นสีดำแล้วใช่ไหม คุณก็อ่า เอา แขวงติดอีกแล้วอุ้ย เรามาที่ Windows เราก็มาทำการที่ นี่มั้ง เออใช่ใช่ เออ ไอ้เหี้ยกูงงละ สัตว์กูงงละกูงงจริงผมงงจริงๆโอเคผมไม่ค่อยมีประสบการณ์เปลี่ยนนี้เท่าไหร่ เอออย่าว่าผมโง่แล้วกันผมก็โง่จริงๆนั่นแหละ ผมก็แค่แบบ พอเป็นนิดหน่อยผมก็อยากให้ทุกคนรับประสบการณ์เราก็ทำการนี้เป็นพื้นเป็นเปลี่ยนเป็นสีขาว อ่ะ ข่วยโง่ซ้ำสอง เออทุกคนอาจจะเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยว shadow แม่งเลยชา shadow เห็นไหมเราจะได้เห็นพื้นหลังเป็น background แล้วเป็นสีขาวใช่แล้วถูกต้องแล้วมีเหี้ยเลยโอเคส่วนเรามา ฝั่งคำคำ ฟังก์ชันนี้กันเลย คุณเห็นโหมดบ้านไหม ง่ายไปเอาโปรเจกต์ครับใช่ครับแค่ไปเอาโปรเจกต์เฉยๆนะครับอ่าไปเปิดเที่ยแล้วกันผมศึกษาอยู่ ส่วนมือ นะครับก็จะเป็นพวกนี้ มันลื้อพวกนี้ไม่ได้นะมันเป็นนี่ไม่ได้ มันเป็นอันนี้ แนะนำครับให้คุณเป็นเลื่อนหน้าจอดีกว่าให้มันตรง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 ๆเนี่ย โอเคท่านนี้น่าจะตรงแล้ว สายตากูยังเบี้ยวอยู่เลย ขอแว่นขยาย แม่งชัดเจ๋วเลย โอ้ยเยี่ยมอย่าทำ อย่าหาทำ อ๋อเข้าใจละ อย่าทำในเวน โอเค ส่วนตรงนี้ก็คือพวกหมุน มันจะหมุนซ้ายขวาซ้ายขวาแค่นี้ส่วนตรงนี้อ่าทุกคนอาจจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรแค่คุณเปิดนี้เข้าไปเชื่ออะไรมันอ๋อมันต้องใส่นี่เข้าไปด้วยเหรอโทษทีผมขอโทษขอโทษได้ไหมล่ะ <laughs> ลาก่อน มันก็จะเป็นแบบนี้สวยงามพระรามแปดเนี่ยไปเลยอ่าส่วนตรงนี้คืออะไรวะไม่เคยใช้วะ โทษครับผมไม่เคยใช้ ควยเลย มันคืออะไรวะ นี่เหรอ เดี๋ยวผมขอนี่ออกก่อน อันนี้ออกแป๊บนึงโทษที มันใช้อะไรได้บ้างวะนี่เหรอ ไม่มีเหี้ยเลย ไม่รู้มันใช้อะไร แต่ส่วนเรื่องนี้ผมรู้แล้วมันใช้ยังไง โดยทำการเนี่ย มันเป็นสีแดงใช่ครับ ย้อน อืมผมขอสร้าง background สักหน่อยก็ดีนะ background ซึ่งตรงนี้มันมีประโยชน์มากสายพวกพวก edit มันจะเป็นแบบนี้อ่าเนี่ยความสามารถพิเศษ ซึ่งตรงนี้มันจะอยู่ด้านในไอ้ตรงนี้มันจะอยู่ด้านในเป็นสีฟ้า อ่ากดนี้มันก็จะเป็นพวกตรงข้ามตรงนี้แก้วไหมล่ะมีประโยชน์ไหมล่ะเอออย่ามองข้ามมันดิส่วนพวกนี้ใช่ไหมทำยังไง ปั๊บ นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกขีด เชี่ยอะไรช่างมัน อย่ายุ่ง โยงแล้วใช่ไหม อืม ซึ่งซึ่งตัวนี้มันจะมีประโยชน์ประโยชน์ ผมขอเวลาโง่แป๊บนึง โอเคจะละ อ่าเห็นไหมได้แล้ว ซึ่ง เดี๋ยวผมขอเวลา โอเคส่วนตัวนี้ก็คือพวกอ่าเห็นคุณคุณจะเห็นเป็นเส้นนี้ใช่ไหมผมไม่รู้ว่ามันจะทำยังไง เดี๋ยวผมขอทดลองก่อนนะ อย่าไปยุ่งแม่งเลยอย่าไปยุ่งเลย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขยายมัน เล็กๆสักครู่ คอยมันเท่าเทียมกันหน่อย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂のDreaming Girl 忘れないで。
เนี่ยมันเป็นแบบนี้ ได้แล้วความสามารถพิเศษ โอ้คิมันเยอะชิบหายเลย ส่วนตัวนี้คืออะไร เนี่ย ส่ ม เงียบเงียบ แค่เนี้ยคุยเนี่ยความสามารถพิเศษแต่ละตัว ผมก็ไม่รู้ ผมก็เพิ่งมาศึกษากับพวกคุณนั่นแหละ นี่ลาย ซิกแซกเนี่ย โอ้แก้ว แก้ว โอเค คุณก็ได้รู้แล้วมันจะเป็นพวกจำแรงพวกเส้น พวกเซเบอร์ เดี๋ยวผมจะค่อยสอนที อ่ะ ส่วนตรงนี้ ผมสอนพวกคุณไปแล้ว มันจะเป็นพวกแก้ไข พวกเทค ผมขอเติม ได้ได้ไหม ได้ ได้แล้วได้แล้ว ส่วนตรงนี้คืออะไร น่าจะเป็นพวกวาดนะ พวกวาดเลย เชื่อเดี๋ยวค่อยไปใช้เดี๋ยวค่อยไปใช้ ส่วนตรงนี้คือ ลบ ส่วนนี้คือพวกลบนะครับ background ต่างๆ ส่วนตัวนี้ ไอ้เหี้ยกูขอไล่ตั้งแต่ตรงนี้ก่อนเลย ยืมตัวนี้มาก่อนเลย ยืมตัวนี้ขอยืมหน่อย เฟรมใครก็ไม่รู้กูขอยืมก่อน เห็นว่ามันสวยดีก็เลยอยากจะใช้ ตัวอย่างนะ เฟรมตัวนี้ เอาตัวนี้ก่อนเลย เฟรมแม่งนะ ดูมันใช้เหี้ยอะไร นี่ผมก็ไม่รู้ มันคือเหี้ยอะไร เอาเหี้ยแม่งหายเลย โอเคนั่นจะเป็นพวกวาดนะ ส่วนนี้พวกอะไรวะ ช่างแม่งไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ อย่าถาม โอเค เข้าใจแล้วทำถมเสร็จแล้ว ซึ่งตัวนี้พวกลบนะครับ ลบเสร็จแล้วเหี้ยลบแล้ว เรามาดูความเป็นจริงดินะ ก็ลบแล้ว ปั๊บ ส่วนตรงนี้อ่ะ มันจะเป็นบางคำไหม ถามว่าตัวนี้มันใช้ดีไหม ดีโคตรเลย แต่มันไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันรวบทั้งหมดนะ ผมอยากจะให้มันอยู่แบบรูปแบบยังไงอะให้มันอยากอยู่แบบ แบบเป็นกรอบอะแบบให้ผมในใจตามต้องการเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียไหมข้อเสียมันนี่ว่าเราจะได้เห็นของมัน โอเค ซึ่งสุดท้ายก็คือปักหมุดมันใช้อะไร ดู คุณจะเห็นว่ามันจะกลายเป็นขี้กระเดือนทันที เราก็มาตรงนี้ โอเค เจอละอืม อืม เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย มันกลายเป็นแบบนี้เลยเลย มันกลายเป็นแบบนี้เลย เนี่ย Hello Hello มาต่อยกับกูไหม เนี่ย เนี่ยกำปั้นใหญ่นะเนี่ย เห็นไหมกำปั้นเราใหญ่นะ หาเรื่องเลย สอนอะไรวะ อ่า render เออสิ่งที่ผม render ประจำนั่นก็คือ สิ่งแรกเราต้องมาตรงนี้ก่อน media เขียนอะไรสักอย่าง เข้ามาแล้วก็แค่ทำให้ไฟล์มันลดขนาดขึ้น ผมคิดว่าเครื่องมันน่าจะลื่นขึ้นนั่นแหละ แต่ผมก็เข้าใจผิดแต่มันติดนิสัยอะโทษที รอไปสักพักหนึ่ง โอเคกลับมาแล้ว และนี่ก็คือลบ ผมทำแบบนี้ทุกประจำแต่มัน render เร็ว จริงๆเร็วเลยเร็วจริงๆอ่ะ ได้แล้วหากคิดว่ามัน render ไหม ไม่ใช่ render มันอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ที่แน่มันลื่นแน่นอนนะครับเฮียกูเห็นคลิปอื่นทำกูก็ทำว่ามันติดนิสัยอ่ะเอออะไรวะเอาหวยหลอกดากู ถ้าวิธีการ render เรามาที่ export แล้วเรามาก็ที่ render queue render queue อืมของผมมันไปที่ดาวน์โหลดนะครับของผมไปที่ดาวน์โหลด ซึ่งไฟล์ตรงนี้ช่างแม่งอย่าไปยุ่งกับมัน อ่ะ เดี๋ยว ผมจะมี trick ที่ render เร็ว ไปที่ Quick Time คุณแค่ปรับตามประมาณเท่าไหร่วะ ต่ำสุด เนี่ย แต่พวกสะไอ้สามสิบยี่ห้า ห้าสิบ หรือห้าสิบ เอฟ พี เอส เนี่ย ผมแนะนำให้เป็นหกสิบเสมอ เชื่อผม เชื่อกู อ่า ตรงนี้เรามาที่ Full ชัดมาก ส่วนตัวนี้ ลอง ส่วนตัวนี้ก็อีกลองหนึ่ง ส่วนตัวนี้แม่งมันก็อีกลองหนึ่ง ตัวนี้ custom เราจะสร้างเอง แต่ผมแนะนำให้เป็น Full เพราะมันจะได้ชัดขึ้น ซึ่งวิธีการ render กดตรงนี้ไปเลย ทำไมผมไม่กดวะ แม่ง มันไม่ใช่คลิปสำคัญไง กดไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่ จากรอสักครู่เสร็จ แล้วก็มารับไฟล์ตรงนี้ รับไฟล์ตรงนี้ปุ๊บ ไฟล์ของคุณมันก็จะโผล่หน้าตรงไหนสักแห่งหนึ่ง แต่ของผมมันเป็นดาวน์โหลดไง มันจะโผล่หน้านี้ อ่ะ ทุกคนคิดว่าสงสัยว่าไฟล์มันจะมาอยู่ตรงไหน คุณกดเข้าไป เนี่ย เห็นไหม มันจะอยู่พวกแถวๆตระกูลพวกนี้เนี่ย นั่นเป็นที่ดาวน์โหลดหรือพวกนี้ก็ได้ แต่ของผมเป็นดาวน์โหลดอย่ายุ่ง โอเค ผมอาจจะสอนโหมดนะขั้นพื้นฐานนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีคลิปแจ้งเตือน ถ้าคลิปนี้ประการพลาดใดผมก็ขออภัยด้วย สอนไม่ดีก็ขออภัยด้วย หรือคุณอาจจะคิดว่ามึงสอนนำเพื่อ เรื่องของกู ก็ขออภัยด้วย ไม่มีอะไรแล้วผมไปนะ